สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นกระต่าย กระต่ายทำมือ จากเชือกปอ เราลองเอามาทำเป็นพวงกุญแจ เนี่ย ทำแบบง่ายๆ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจกระต่าย เราจะลองเอาช้างมาทำดูนะ ช้างตัวนี้ มาลองทำพวงกุญแจแบบนี้ อันนี้พวงกุญแจกระต่าย นะ เราก็จะใช้ลวดในความยาวก็ประมาณไม้บรรทัดหนึ่ง ลวดนี้ก็ มีความอ่อน ไม่แข็งมากนะ ไม่แข็งมากก็ไม่อ่อนมาก เราจะสอดเข้าไปตรงกลางเนี่ย ตรงกลางหลังช้างเนี่ย มันจะมีร่องอยู่ สอดเข้าไป สอดเข้าไปแล้วก็ เหลือไว้ประมาณนี้ แล้วก็โค้ง โค้งมาทำแบบง่ายๆเลย โค้งมาแล้วก็สอดย้อนกลับไปอีก ย้อนกลับไปแล้วก็ดึงให้มัน ทำง่ายๆเลย ทำแบบเด็กๆเลยนะ นี่นะ อันนี้ก็น่าจะใช้ได้ ดึงให้มันมาชิดกันหน่อย ดึงมาชิดกันแล้วก็บีบเข้า บีบเข้าแล้วก็ ทีนี้เราก็จะ ดึงตัวนี้เข้าไปข้างในนะให้มันซ่อนเนี่ย ซ่อนปลาย หลบมุมหน่อย อ่าหลบมุมเข้ามา เห็นไหม แล้วก็พยายามบีบให้เป็นวงกลมเห็นไหม ก็เป็นวงกลมแล้วก็จะได้ พวงกุญแจช้างอ่าแบบง่ายๆง่ายมากเลยนะ อ่านี่ก็เสร็จแล้วอ่าพวงกุญแจช้างนะ อ่าบีบลงหน่อย บีบงวงลงบีบหางลงอ่า ก็จะได้ช้างตะมุตะมิ นะแล้วก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราเอากุญแจมาใส่นี่ อันนี้เป็นกุญแจมอเตอร์ไซค์นะ ก็ อืมหามุมใส่ อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พวงกุญแจช้างง่ายๆ ง่ายมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นงาน handmade นะทำจากเช็คปอ ก็จะได้สองพวงกุญแจ